สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับผมเฮียโอ Channel คือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งบ้านพักหมอลำ ของน้องป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักครับ เป็นน้องสาวผมเองครับก็ตรงนี้ปกติสิเคยเป็นหม้องจอดรถ กระบะของเพิ่นครับที่เพิ่นใช้ เวลาเดินทางไปลำครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นรีโนเวทใหม่รีโนเวทตรงด้านหน้าบ้าน เบิดเลยครับเทิงตีฝ้า แล้วก็ทาสีแล้วก็เฮ็ด รั้วรอบ ไว้ครับเพราะว่าเตรียมการไว้ท่า เลี้ยงลูกน้อยครับเพราะว่าตอนนี้ น้องป๊อบก็ท้องได้ประมาณ8เดือนกว่าๆแล้วครับ เหลือสิ ครบกำหนดคลอดครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งรายละเอียดครับเพิ่นใช้งบประมาณในการ รีโนเวท ตัวนี้แค่55,000ครับ แนมเบิ่งจั่งซี้ เลิศหรูอลังการอยู่เดะครับพี่น้อง มันดูดี มันใช้งบน้อยแล้วก็ดูดีนำครับเป็นหยังคืองบน้อยค่าช่างเพิ่นใช้ช่างพี่น้องเพิ่นเองนะครับ ก็เฮ็ดงานค่อนข้างที่สิเนียบครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรายละเอียดครับพี่น้อง คือเพิ่นเฮ็ดรั้วตรงนี้เด้อพี่น้อง ตรงนี้เพิ่น ใช้ เหล็กที่ใช้มาเฮ็ดตรงนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น เหล็กหกหุนครับแล้วก็เหล็กเส้นน้อยครับเหล็กเส้นน้อยเป็นเส้นโปร่งข้างในครับแล้วก็ ตรงที่เป็นเขาเรียกว่าพลาสติก เป็นพลาสติกลายไม้ครับพลาสติกลายไม้ ที่สามารถ เอามาตัดแล้วก็เอามายิงเป็น ริ้วเป็นช่องครับออกแบบดีไซน์มา ขึ้นมา ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าหยังแต่แรกเพิ่นสิใช้ จะใช้เป็น สันไทย เป็นเมทัลชีตแบบว่าเป็นแผ่นน้อยๆยิงแต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าลูกมาจับก็สิ มีปัญหาบาดมือบาดหยังได้ครับก็เตรียมการไว้ครับด้าน นอกก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ยถ้าเสาสีเขียวถ้า เรือนสีเขียวดูดีครับเป็นหยังคือทาสีเขียวเพราะว่ารถแห่เพิ่นเป็นรถแห่สายลำสีเขียวครับ สีเขียวก็ นี่แหละก็เลยทาสีเขียวในกันเบิดก็เป็นโทนสีเขียวหมดเลยครับตัวนี้รั้วก็เป็น สีขาวคาด สีลายไม้ครับสีน้ำตาลลายไม้ครับมาตรงนี้ก็มีประตู เข้าเป็นประตูบานพับ เป็นประตูบานพับพับได้ครับตัวนี้พับได้หมดเลยครับ นี่ครับความสูง1เมตรครับจากพื้นขึ้นมานี่1เมตรเด้อครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะ เป็นรั้วกั้นแบบว่าบ่ให้ ลูกเพิ่นคลานออกมาทางนอกครับการเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตครับส่วนพื้นเพิ่นปูพื้นด้วยกระเบื้องหยาบครับกระเบื้องหยาบนี่ ครับเพิ่นใส่ เป็นกระเบื้องแผ่นน้อยเด้อครับ นี่ครับเป็นกระเบื้องแผ่นน้อยฝีมือช่างก็โอเคครับเนียบ เนียบดีอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนข้างในพี่น้อง ข้างในจะเป็นอีกสีหนึ่งครับ ข้างในมันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นสีออกสีไข่ๆสีนวลๆครับ นี่ครับพี่น้อง สลับด้วย เหล็กเส้นน้อยครับ เหล็กเส้นน้อย สองเส้นครับ แล้วก็มาสลับกับตัว พลาสติกลายไม้ครับ นี่ครับพี่น้องแต่กี้เพิ่นสิใส่รถคันนั้นครับรถคันนั้นสิมาจอดอยู่ตรงนี้ จอดอยู่ตรงนี้ที่ผมขับพาเพิ่นไปลำอยู่ประจำนี่ครับ แต่ข้างบนพี่น้องข้างบนจะเป็น ตีฝ้า เบิดเลยครับแต่กี้ยังบ่ทันได้ตี ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า ย่านแบบว่า ลูก ฮ้อนครับ เวลา ให้น้าเลาเลี้ยงลูก ให้ย้าน แบบว่ากลางเว็นมันฮ้อนครับ ก็เลยใช้วิธี ตีฝ้าเลยครับ ตีฝ้าอัดเบิดแต่กี้หม้องนี้ก็ยังบ่ทันได้ตีเบิดครับ แต่มื้อนี้ตีเลยครับ นี่ตีฝ้าทั้งหลังครับ นี่ครับเป็นฝ้าเรียบเป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องฝ้าเรียบครับพี่น้อง มาตรงนี้พี่น้องเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าครับตัวนี้เป็นรถแห่คันเก่า เป็นรถแห่คันเก่าที่เพิ่นเอาไป ตัดต่อใหม่ เปลี่ยน modify ใหม่เห็นเป็นรถดำครับเพิ่นก็สิขายอยู่เดี๋ยวขายมื้อใดผมสิ บอกพี่น้องอีกเทื่อนึงตัวนี้เป็นรถตู้ประจำ ทีมงานเพิ่นครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบานพับ เป็นประตู ปิดเข้าปิดออกได้คือกันครับนี่กันบ่ให้เด็กน้อย ออกมาครับ ก็คือหายห่วงครับ ในช่วงนี้คือหายห่วงเลยครับบ่ต้องไปห่วงว่าสิแล่นออกหนทางครับสิแล่นออกหนทางเพราะว่ามันเป็นทางโค้งพอดีครับพี่น้อง นี่ครับเป็นทางโค้งพอดีการรีโนเวทนี่โอเคเลยครับเฮ็ดแบบออกมาได้หรู ใส่งบน้อยแต่ว่าหรูครับ เพราะว่าพี่น้องคนเป็นช่างเป็นคนวางแผนให้หมดทุกอย่างครับ นี่ครับซุมพี่น้องเพิ่นก็มีอ้ายขาวผ่องแหน่กับพี่อ้ายพ่อเด่นแหน่ครับ นี่ครับ ฝีมือโอเคเลยครับใส่ได้มาตรฐานครับบ่ต้องห่วงครับ นี่ตรงนี้เพิ่นจะใช้วิธี ยิงเหล็กใส่กับอันนั้นครับ ใส่เสา นี่ครับพี่น้องนี่ยึดไปเลยครับ นี่ครับส่วนพื้นก็โอเคครับบ่มี อิหยัง ผิดขาดปานใดครับ มาตรฐานครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบนอกอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับพี่น้องแนมจาก ด้านนอก เข้าไปด้านในครับ ตอนนี้เปิดไฟ สว่าง แล้วก็ มันงามครับ มันหรู มันดูดีผมว่า โอเคเลยเด้ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเฮาอยากเอาไปเป็นต้นแบบในการรีโนเวทบ้านเจ้าของครับ นี่ครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเฮ็ดฮั้ว ทำรั้วบ้านงบน้อย แล้วก็การรีโนเวท บ่ว่าสิเป็นการตีฝ้าครับ นี่ครับ ตีฝ้าเรียบ นี่ก็โอเค ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับ ก็บ่ได้หลายแฮงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ การรีวิวบ้านพักหมอลำน้องป๊อปหนึ่งฤทัยสายรัก เอกชัยมิวสิก ธนพลซาวด์ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย